สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในสภาพที่แบบว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำก็คือ วันนี้นะคะกวางก็จะพาทุกคนค่ะมาดูว่าช่วงนี้กวางดูแลผิวหน้ายังไงเนาะก็คือในช่วง หน้าร้อนของประเทศไทยเนาะซึ่งแดดแรงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาดูแลผิวหน้าของเรากันสักนิดนึงค่ะ ก็คือใน1วันนี้นะคะ เวลาที่กวางตื่นนอนขึ้นมาเนาะปกตินะที่กวางไปทำงานกวางก็จะมาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะ ก็มาแค่10นาทีเนาะแต่ว่าถ้าวันไหนที่มีเวลาว่างเยอะๆอย่างวันหยุดวันเนี้ยกวางก็จะมาแค่โยเกิร์ตแล้วก็ทิ้งไว้แบบยาวๆเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่ามาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตอยู่เนาะแล้วก็มันก็แห้งไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกวางก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวนี่ก็คือจะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้ผมมีน้ำหนักด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมานวดที่หนังศีรษะนะคะ ก็จะทำให้ลดการเกิดรังแค แล้วก็ลดการเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะได้เนาะ ซึ่งมีเวลาก็เลยหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ มาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตแล้วเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วยการลงสกินแคร์กันค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปกวางก็จะใช้น้ำแข็งเนี่ยนะคะ กระชับรูขุมขนก็คือถูหน้าไปเลยจ้าแบบนี้ค่ะ น้ำแข็งอะไรก็ได้นะทุกคน วิธีนี้นะคะก็จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยนะคะ กระชับมากเลยเนาะแล้วก็ช่วยลด ถุงใต้ตาด้วยนะคะ ก็ ถูๆไปเลย วิธีนี้ก็คือทำให้หน้าแบบสดชื่นมากๆเลยแบบจะทำให้หน้าเนี่ยตื่นขึ้นมาได้เลยจ้า ก็ถูๆไปแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะมาเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ คือกวางก็จะใช้ สบู่ของวิ้งไว้นะคะ ในการ ล้างหน้าทำความสะอาดผิวนี้ก็คือจะเป็นใช้โทนเนอร์ตัวนี้ ก็จะใช้โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ในการ เช็ดทำความสะอาดผิวก่อนที่จะลงเซรั่มลงครีมนะคะ ก็โบกๆไปเลย ยิ่งเอาโทนเนอร์ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอามา ซับหน้าเย็นๆเนี่ยนะคะ คือแบบ ตื่นเหมือนกัน ตื่นเหมือน ก็จะช่วยกระชับรูขุมขนอีกวิธีหนึ่งเนาะ ถ้าเราแบบว่าเอาเขาแบบ ไปใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้เนาะ ก็น้ำแข็งแล้วก็โทนเนอร์เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดเนาะ เหมือนเป็นการปรับสภาพผิวให้พร้อมที่จะ รับ ครีมอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นโอเค ก็ ขอด้วย เช็ดประมาณนี้นะคะ ก็ หลังจากนั้นทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นเนาะ กวางก็จะลงเซรั่มก่อนที่จะลงครีมเนาะ กวางก็จะเลือกใช้เป็นของเซรั่มมหาตัวนี้นะคะ ก็ บีบลงผิวไปเลย ก็ทาไปเลยแบบนี้นะคะ เซรั่มนี่ก็จะช่วยเหมือนแบบว่าเติมน้ำให้กับผิวของเรานะ ให้ผิวแบบเนียนเด้งแบบว่าอิ่มน้ำหน้าฉ่ำอย่างเงี้ย ทาไปเลยแบบนี้ คือทุกวันนี้ครีมอย่างเดียวไม่พอนะทุกคนอย่าลืม ลงเซรั่มด้วยนะ เซรั่มของอะไรก็ได้ที่เหมาะกับผิวของเราเนาะ ที่เราใช้แล้วมันไม่แพ้ไม่เกิดอาการแพ้เนาะ กวางก็จะลง เซรั่มไป ช่วงนี้หน้าร้อนกวางจะไม่ค่อยแต่งหน้านะทุกคน ก็คือจะลงแค่สกินแคร์แล้วก็ จบด้วยกันแดดนะคะ แล้วก็จะมีลงแป้งผสมรองพื้นนิดหน่อยนะ คือจะไม่ค่อยลง ครีมรองพื้นนะคะ โอเค พอเซรั่มซึม จะได้หน้า ผิวแบบเนียนๆเด้งๆประมาณนี้นะคะ ตอนเย็นก็อย่าลืมมาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตนะทุกคน คือกวางก็จะทำแบบเช้าเย็นแบบขั้นตอนเหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นก็จะลงเป็น เซรั่มแล้วก็ครีมก็จะเป็นแบบว่า night cream เนาะ ตอนเช้าก็จะลงเป็นแบบครีมตอน day cream นะคะ นี่ เซรั่มมหานี่ก็ซึมง่ายนะคะ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะนะ จากนั้นกวางก็จะลงครีมนะคะ ตอนเช้ากวางก็ใช้กานิเย่นะคะ ทุกคนใช้ กานิเย่สีเหลืองที่มันเป็นมะนาวก็คือแบบว่ามีวิตามินซีเป็นแบบช่วยให้ ผิวแบบกระจ่างใสอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าหน้าร้อนทุกคนหน้าร้อนแบบ ทำยังไงเราจะสู้แดดได้ ก็ลงไปแบบนี้เลยค่ะ
อย่าลืมคอด้วยนะทุกคนเพราะว่าคอก็เป็นเพื่อนของใบหน้าเพราะว่าก่อนหน้านี้กวางก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคอนะมันก็จะเป็นแบบเห็นไหมสีหน้ากับสีคอนี่คือแบบว่าคนละสีกันเลยอะ
โอเค จากนั้นก็ ต่อด้วยกันแดดนะจ๊ะนะจ๊ะ กันแดดก็ของอะไรก็ได้เนาะ จะ 30 PA บวกบวกบวก 50 PA บวกบวกอะไรก็ได้เนาะ คือแบบกันแดดน่ะก็เลือกที่มันสามารถแบบว่า เติมได้ระหว่างวันสามารถทาลงไป บริเวณทาทับเครื่องสำอางได้เลยอะไรก็ได้เนาะ ของกวางกวางก็จะเลือกกันแดดที่มันคุมมันแล้วก็กันน้ำด้วยนะทุกคน เพราะว่ากวางเป็นคนที่ผิวมันนะคะ ก็อันนี้กันแดด สกินแคร์กวางก็เท่านี้แหละทุกคน ก็จบแล้วงานบำรุงผิวของกวางแต่ละวันก็จะแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปละค่ะว่าถ้าตอนเช้าเราไม่มีเวลาเราก็จะมาร์กหน้าแค่10นาทีเนาะก็คืออย่าลืมมาร์กหน้าเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกระชับรูขุมขนด้วยน้ำแข็งอันนั้นคือแบบ สดชื่นมากๆเลย โอเค เสร็จแล้ว ขออนุญาต กินน้ำก่อนนะ เพราะว่าตอนเช้ากวางก็จะ กินพวกแบบผลิตภัณฑ์อาหารผิวอะไรก่อนที่จะทานอย่างอื่นเนาะก็กวางก็เลือกกินน้ำมะเขือเทศ เป็นอันดับแรกเนาะคือตื่นมากินน้ำเปล่าก่อน1แก้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราอาบน้ำทำอะไรเสร็จก่อนที่จะออกไปทำงานกวางก็จะกินน้ำมะเขือเทศก่อนเนาะ1กล่องก่อนที่จะแบบไปทำอย่างอื่นเพราะว่าก็แบบเหมือนเติมอาหารผิวให้นะเหมือนเติมอาหารผิวให้ตัวเองนะคะ อันนี้ก็คืองานผิวแบบว่าลงสกินแคร์ลงอะไรเสร็จแล้วแล้วกวางก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะก็คือจบแล้วก็ออกจากบ้านไปทำงานได้เลยนะทุกคนก็คือแบบว่าไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ลง รองพื้นแบบพูดง่ายๆก็คือไม่แต่งหน้านั่นเองเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนแล้วกวางเป็นคนหน้ามันแล้วก็ถ้าแบบแต่งหน้าเยอะน่ะหน้ากวางก็จะมันเยอะเพราะฉะนั้นก็ดูแลผิวเราให้มันแบบว่าขาวกระจ่างใสหรือเรียบเนียนแบบสามารถเผยผิวแบบเฮ้ยทาแดดได้โดยที่ฉันแบบสามารถแบบหน้าสดออกจากบ้านได้อะไรประมาณนี้ทุกคนแต่ว่า ก็ไม่ได้มั่นหน้าขนาดนั้นนะว่าผิวตัวเองดีนะคะทุกคนแต่ก็มีแบบ เนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้แป้งสัสีตัวนี้เนาะเป็นสัสีตัวนี้นะคะกวางใช้เบอร์ W2 นะคะก็ปกปิดนิดนึงอันนี้เขาก็จะช่วยปกปิดแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาควบคุมความมันได้ด้วยนะทุกคนคือดีมากเลย แล้วนี่ก็มีน้องสิวขึ้นมานะคะก็คือแบบใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็เป็นการดูแลผิวหน้าของกวาง ในช่วงนี้นะคะก็ลงคอด้วย ก็จบไปแล้วค่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะขออนุญาตไปเป่าผมก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกันจ้าวิธีนี้ไปใช้กันนะคะก็จะเป็นวิธีที่ช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับนะคะแล้วก็หน้าขาวใสขึ้นด้วยวิธีที่ประหยัดนะคะแล้วก็สามารถหาวัสดุหาวัตถุดิบมาทำได้เองง่ายๆที่บ้านเนาะก็สำหรับวันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ก็อย่าลืมเอาวิธี
EP หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ